กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม มื้อนี้บ่าวเซมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตเบิ่งสวนของบ่าวเซม บ่าวเซมเฮ็ดอันนั้นอันนี้ขึ้นมาอีกหลายอย่างครับพอให้มันมีสร้างรายได้ได้ครับผม ไปเบิ่งครับบ่าวเซมเฮ็ดอีหยังแหน่ในการที่บ่าวเซมสร้างรายได้ได้คัรับ
สวัสดีคร บพ่อแม่พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม มื้อนี้บ่าวเซมจะมาอัปเดตสวนอีกมื้อนึงครับ คือบ่าวเซมก็ได้ทำอันนั้นอันนี้ขึ้นมาอีกเนาะครับเนาะปลูกผักปลูกไอ้ต้นหมอกต้นไม้ขึ้นมาอีกผลไม้รากไม้ขึ้นมาอีกหลายอย่างครับ ในสวนที่ บ่าวเซมได้เฮ็ดนี่ก็แค่งานเดียวนะครับ งานหนึ่งครับที่ปลูกไว้เนี่ยปลูกของไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ สร้างรายได้ให้บ่าวเซมได้แล้วครับ มัน มันมาเฮ็ดจริงๆจังๆก็แค่สองปีนี่แหละครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดอะครับ บ่าวเซมซื้อที่ผืนนี้มาก็ในราคาแปดแสนบาทเนาะครับเนาะตอนนั้นก็ ผ่อนเอาคือว่าแล้วครับไปกู้ธนาคารมาแล้วก็ผ่อนแล้วทีนี้เขาก็ขายของกับภรรยาสองคนเนาะครับเนาะ ผ่อนผ่อนผ่อนก็หมดจนเรียบร้อยครับก็ที่นี่ก็เฮ็ดบ้านไปนำครับจังซี่ ภายใน ภายในสองปีเนาะพี่น้องสามารถที่จะ เฮ็ดทุกอย่างได้แล้วก็มาอยู่ได้อีกสองปีนะครับเป็นสี่ปีกว่าๆครับผมที่ที่บ่าวเซมได้มาอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ ก็ ขั้นแรกก็ ซื้อที่ตะเวนหาซื้อที่ครับแถวนี้ ตอนนั้นบ่าวเซมก็อยู่กรุงเทพอยู่บ้านพักเนาะครับเนาะอยู่หออยู่อยู่ห้องพัก ก็เลย อยากได้ที่ มีเงินอยากได้ที่ก็พากันมาหาซื้อที่เลาะป่าครับแนวหนองจอกแถวไอ้ ไอ้หยัง แถว นครนายกแถวไอ้ องครักษ์นู่นครับไปเมื่อครับอ้อมมาแถว ไอ้หนองเสือแถววังน้อยแถว อยุธยานี่บ่าวเซมอ้อมหาที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับจังค่อยได้มาพ้ออยู่ผืนนี้ครับนี่ มาพ้ออยู่ผืนนี้พอดีก็เลย เพิ่นบ่ได้ติดป้ายขายแล้วครับไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเราบัดที่นี่ ถามเพิ่นภรรยาถามเพิ่นว่าแถวนี้มีที่ขายบ่น้อครับก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปเบิ่งอยู่หม่องนั้นเด้อเพิ่นว่าก็เลยพากันมาได้ครับก็ได้ได้ก็ได้ได้ที่หม่องนี้นี่ล่ะ ในราคาแปดแสนบาทเนาะพี่น้องเนาะก็เลย อ่า มาทำบ่าวเซมก็ตกลงกับเพิ่น ภรรยาตกลงกับเพิ่นเรียบร้อยตื่นเช้ามาก็นัดกันไปที่กรมที่ดินแล้วก็วางจ่ายเงินสดแล้วก็ไอ ได้โฉนดมาเรียบร้อยครับที่นี่ก็บ่าวเซมก็ไปผ่อนน้ำธนาคารเอากับแฟนภรรยาเนาะครับเนาะ จนได้เรียบร้อยอ่ะที่นี่ก็ บ่าวเซมก็เลาะขายของภรรยาก็ขายของคือกันบ่าวเซมก็ขายของตามตลาดนัดที่นี่ก็ มาเบิ่งสวนเรื่อยมาปลูกนั่นมาปลูกนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เรื่อยที่นี่ก็ มีเงินขึ้นมาน้อยนึงก็ให้แมคโครให้แมคโครมาขุดอ่าให้แมคโครมาขุดให้ให้แมคโครมาขุดคลองถมดินที่นี่ถมดินก็บ่พอบัดที่นี่ก็เอารถดินมาลงอีกเด้พี่น้อง รถดินรถนึงนี่ก็ ราคาก็บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องราคาก็ พันเจ็ด พันแปด เด้ ทุกมื้อนี่บ่แม่นขึ้นบ่แม่น สองพัน แล้วบ่ผมก็บ่ได้ถามเพิ่นจักเที่ยเพราะว่าที่เอามาถมข้างหน้านี่ยังบ่ได้ถมนะครับนะว่าที่เอามาถมอยู่ ดินแพงครับอยู่นี่ดินแพงแห้ง ราคา พันแปด ครับตอนนั้นเอามาถม เอามาถมอีกก็ได้เฮ็ดให้มันเรียบร้อยเนาะทีนี้ก็ สร้างบ้านสร้างบ้านขึ้นมา บ่าวเซมก็ไปเอาพี่เขยอยู่บ้านมาเฮ็ดซอยนะครับ บ่าวเซมก็ จากนั้นก็มุงหลังคามุงอย่างเรียบร้อยก็พี่พี่เขยผู้หยังเพิ่นก็กลับบ้านบ่าวเซมก็ค่อยๆเฮ็ดเอาคนเดียวที่นี่เฮ็ดเอาคนเดียวก็ก็แก๊กแก๊กฉาบปูนก่ออิฐเฮ็ดไปคนเดียว ครับ ก็ขายของไปนํกลับมายามมื้อแลงก็มาเฮ็ดก็ก็แก๊กแก๊กไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เออ ปัจจุบันก็ มาเจอโควิดจังๆหยุดขายของตลาดปิดบัดทีนี้บ่ได้ไปขายของก็ มาเฮ็ดบ้านเต็มโตเลยซื้ออุปกรณ์ ให้ภรรยาหาเงินมาให้ก็ซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดที่นี่ครับซื้อมาเฮ็ดจนแล้วครับพี่น้องเฮ็ดจนแล้วที่นี่ก็ได้มาอยู่สองปีนี่แหละครับสองปีสองปีก็กว่าเอ้าสองปีก็กว่าไป ที่บ่าวเซมได้มาอยู่นี่จากตั้งแต่ซื้อโควิดเนาะซื้อที่ตอนโควิดแล้วก็ มาเฮ็ดที่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนะครับ ก็ บ่าวเซมสิมาอัปเดตว่าในการที่บ่าวเซมซื้อที่มาแล้วแล้วก็ปลูกต้นหมอกต้นไม้ปลูกกล้วยปลูก ปลูกไอ้ พวกไม้ผลหลายๆอย่างนะครับผสมผสานนะครับเป็นสวนผสมผสานที่บ่าวเซมได้ได้เฮ็ดขึ้นมานี่มันสามารถที่จะ เฮ็ดให้เฮาเนี่ย มีอยู่มีกินได้ยั่งยืนได้แล้วก็ขายได้อีดีครับบ่าวเซมก็เลยอยากมาบอกพี่น้องว่าการที่เฮามีที่อยู่แค่นี้เฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดให้มันเป็นเงินได้เนาะครับเนาะคือ อาชีพหลักก็ได้เป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดไอ้ตัวนี้เนาะจังบ่าวเซม ไอ้เฮ็ดมื้อวานนี่ก็นี่ครับนี่ มื้อวานนี่บ่าวเซมก็เฮ็ดไอ้นี่ครับ เห็นปะ นี่ แบบที่ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เฮาได้นะครับพี่น้องนี่ มันก็ ต่อยอดให้เฮาได้สามารถที่จะเป็นรายได้ได้จังบ่าวเซมเฮ็ดอยู่นี่ภรรยาเอาไปขายก็ถุงละสามสิบห้าบาทเด้ครับนี่พี่น้อง นี่ต้นกะเพรานี่เห็นบ่นี่ ให้มันใหญ่จักหน่อยนะครับ นี่ นี่ครับให้มันใหญ่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใหญ่ประมาณนี้ขายได้แล้วครับนี่ น้องนี่ครับ ใหญ่ประมาณนี้สามารถที่จะขายได้เลยครับนี่ ต้นละสามสิบห้าบาทเนาะแล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ ราคาอาจจะบ่ได้ขนาดนี้บางพื้นที่อาจจะได้กับบ่รู้คือกันนะครับเพราะว่าบ่าวเซมขายของตลาดนัดตอนตอนนั้นก็ยี่สิบบาทที่บ่าวเซมไปขายอยู่แถว ไอ้ อย่างลาดกระบังเนาะแถวนั้นสามารถขายที่อยู่ยี่สิบบาทแต่หม่องภรรยาผมไปขายนี่เขาขายได้สามสิบห้าบาทครับสามถุงร้อยครับผมนี่ ก็เฮ็ดหลายๆอย่างครับ ในในในสวนเฮา ทุกมื้อนี่บ่ได้บ่าวเซมบ่ได้ขายของก็บ่าวเซมก็เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ไปผสมผสานกันให้เฮามีรายได้เนาะครับเนาะจังต้นไม้จังต้นไม้พืชพันธุ์ของบ่าวเซมนี่ก็สามารถที่จะขายได้ก็คือกล้วย อ่า มะละกออย่างเงี้ยแล้วก็ ผักขี้เหล็กอย่างเงี้ย ผักขี้เหล็กก็เลาะรั่วเลาะอย่างบ่าวเซมปลูกไว้นั่นแหละแล้วก็ไอ้ มะม่วงเบาอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ ขนุนเนี่ยขนุนไอ้พันธุ์แดงสุริยาเนาะต้นนั่นก็ออกแล้วแล้วก็อีกอันนึงก็ ต้น ขนุนด้วยกันแต่ว่าอีกคนละสายพันธุ์นะน่าจะเป็นสายพันธุ์ในท้องประเสริฐนะครับที่บ่าวเซมปลูกแล้วก็ได้สามารถที่จะเอาไปขายได้แล้วเนาะ มันก็สั่งสั่งรายได้ให้บ่าวเซมได้แล้วในในที่แปลงที่บ่าวเซมซื้อมานี่ ก็มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆบ่หลายครับก็สิมาบอก ท่านผู้ชมว่าให้เฮาให้เฮาเฮ็ดนี่ครับนี่ เอาเฮ็ดไปขายตามตลาดนัดนี่ครับให้มันใหญ่ขึ้นมาที่เฮาก็ขายได้แล้วครับนี่นี่ยังพริกนี่ครับเห็นบ่อีกจักน้อยก็เอาไปขายได้ทันตัวครับนี่แล้วก็ อันนี้ก็บักเขือนี่ มะเขือเห็นบ่ครับนี่ อ่าเม็ดนางรักจังซี่ครับนี่นี่นางรักนี่พริกจังซี่อันนี้ก็ มะเขือเครือนี่ครับเห็นบ่ มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้เฮาได้แล้วครับนี่ ถึงสิได้บ่หลายแต่ก็ ผมก็ว่ามันก็สามารถที่จะเฮา อยู่ได้นะครับถ้าเฮารู้จักวิธีการในการดำรงชีวิตว่ากินอยู่แบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะนี่จังมะละกอฮอลแลนด์จังซี่ครับอันนี้ก็สิเอาลงไอ้ ตะไอ้ถุงอีกนะ กำลังที่เอาลงถุงครับนี่ให้มันใหญ่ ทีนี้ก็จะได้เอาไปขายครับนี่อันนี้ก็เพาะช้ำไว้ครับช้ำน้ำนะครับนี่เดี๋ยวว่าเซมที่บอกวิธีนะครับง่ายง่ายครับนี่ติดง่ายแห้งสะระแหน่ครับช้ำน้ำ นี่ครับ เขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เขาได้เนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ของที่ในสวนเขานี่ นี่ สะระแหน่เดี๋ยวว่าเซมจะเอาแยกออกมาใส่ถุงด้วยกันลูกค้าต้องการอยู่ นี่ เฮ็ดไปครับ มองได้เฮานี่ก็ติดหน่วยแล้วครับนี่มะละกอครับผมดำเนินครับผม นี่ นี่มะเขือพวง นี่ว่าแหนแดง แหนแดงที่ได้ตักให้ปลาแล้วครับนี่พี่น้อง นี่ นี่ก็กำลัง เป็นเครือขึ้นมาครับนี่กำลังใหญ่ครับนี่นี่ก็นี่ก็สามารถที่จะขายได้กันครับนี่ลูกค้าต้องการด้วยกัน นี่มะระขี้นกนะครับเห็นปะเห็นปะ เราเซมมาปลูกเราก็เฮ็ดข้างขึ้นไว้ให้เพิ่น นี่ อ่า เลาะรั่วเลาะรั่วนั่นบ่าวเซมเอานั่นออกครับนี่ เลาะรั่วนี่ เอา ต้นตำลึงออกเพราะว่า บ่าวเซมที่เอา ไอ้นั่นมามาปลูก เอาไอ้บักบวบ นี่บ่าวเซมที่หยอด ที่หยอดเลาะเลาะเลาะรั่วไปเลยครับนี่แต่ฟังพุ่นหยอดไว้แล้วล่ะ นี่ ถึงถึงนู่นครับนั่นเดี๋ยวที่หยอดมาอีกครับเดี๋ยวที่เอาตำลึงออกก่อน คือเขาเฮ็ดรั่วของเขานี่ให้มันมีประโยชน์นะครับเนาะ ให้มันพันขึ้นนี่อ่า บักบวบนะนี่ครับ ก็สิได้เก็บผลผลิตไปขายอีกครับนี่ได้ขายได้กินนะครับ นี่ก็ ปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำนี่ครับเห็นบ่ ถัง ถังวิเศษ <laughs> ก็ปลูกพริกไว้ครับนี่ ปลูกพริกปลูกบักเขือครับผมนี่ ไว้ลองเบิ้งครับนี่เห็นบ่เขาไม่ได้หดน้ำเลยครับนี่ น้ำมันดูดซึมขึ้นไปเองครับนี่ เห็นบ่ครับ บักพริกเห็นบ่ นี่ มันสามารถที่จะ เฮ็ดให้เฮาต่อยอดได้เด้พี่น้องเนาะถ้าเฮาฮู้จักเฮ็ดวิธีการ นี่ มะละกอนี่เห็นบ่กล้วยนี่ครับ นี่ นี่บ่าวเซมปลูกต้น มัน มันบ่งามบ่าวเซมเลยตัดถิ่ม มันแท่งนอขึ้นมาใหม่ครับเห็นบ่นี่ กล้วยไข่ครับนี่ แท่งนอขึ้นมาใหม่สองนอยังดีเลย เลยตัดถิ่ม นี่ก็ ถั่วถั่วผู้ครับนี่ถั่วผู้กำลังพันขึ้นครับกำลังพันขึ้นข้างครับปลูกไว้สามถังครับ ถั่วผู้ นี่ กำลังออกครับนี่ กำลังสิออกหน่วยให้นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ครับกำลังสิออกหน่วยให้ สิได้กินตัวครับโอ้ยช่วงนั้นบ่าวเสียมปลูกวัง ไอ้หน้าบ้านที่เป็น คลองนะครับนะ เนี่ยที่บ่าวเสียมขุดร่องไว้นะ ปลูกยางจังได้ขายโอ้ โลละแปดสิบเก้าสิบบาทเลยตอนนั้นบ่าวเสียมขายครับนะ สามารถที่จะสั่งได้แต่ว่า ปลูกบ่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วมบ่าวเสียมก็เลยต้องการที่ถมอย่างเดียวตอนนี้บ่ได้เฮ็ดอย่างเลยครับปล่อยไว้ ปลูกไม้ผลไว้ก็น้ำท่วมตายเมื่อเดี๋ยวอยู่ต้นเดียวคือว่าครับนั่นเดี๋ยวอยู่ต้นบกม่วงครับนั่น นี่ต้นนี้ติดแล้วพี่น้องนี่ กล้วยไข่นะครับนี่กล้วยไข่จันทบูรณ์นะครับนี่ เดี๋ยวบ่าวเซมต้นอยู่ข้างหน้าหุ่นพันมันนะเดี๋ยวบ่าวเซมที่พาไปเบิ่งเพราะว่ามันออกเครือแล้ว นี่ อันนี้ก็ต้นมะลิครับนี่ต้นมะลิ มะลินี่ก็ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เฮาได้เด้ครับ <laughs> มันใหญ่ขึ้นมาออกผล ผลหนึ่งผลหนึ่งลูกละร้อยหนึ่งมันเด้พี่น้องนี่มะลิเห็นบ่ครับนี่ ปลูกมะลิ ดินเมื่อก่อน มันบ่ค่อยดีปานใดครับบ่าวเซียมมาปลูกใหม่ด้วยเนี่ยดินนะ ขุดขึ้นมาจากสระเด้ครับนี่ดินนะดินมาถมนะขุดจากสระขึ้นมามาถม ทีนี้ บ่าวเซียมก็เอาปูนขาวเอาโดโลไมต์มาหว่านแล้วก็เอาฮอร์โมนพวกไอ้ ที่เป็น น้ำหมักอ่ะนั่นแหละพวกนั้นมามาฉีดมาหดครับ มันก็เลยสามารถที่จะเฮ็ดให้ดิน เฮางามได้ครับเพราะว่ามันดินดินเป็นดินเปรี้ยวอยู่นี่ครับดินเปรี้ยว ตกมือนี่ก็ปลูกอย่างก็งามแล้วครับนี่ เอาเสียมจัดการแล้ว แตะกอนเป็นกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะกอไผ่นะครับ กอไผ่ได้โอ้ยกอไผ่หกกอเลยครับฮอดพุ่น ฮอดพี่ กอไผ่นี่ ไผ่กิมซุ่งนะครับออกทุกอาทิตย์พี่น้อง เก็บผลผลิตอยู่สองปีออกทุกอาทิตย์ อาทิตย์นึงอ่ะได้อาทิตย์ละ สองพัน นะครับพี่น้องที่บ่าวเซมเฮ็ดอ่ะ ไผ่กิมซุงอ่ะเพราะว่า มันมันขายเองเนาะมันก็เลยได้ราคานะครับ ผลผลิตออกมาเนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่ มะเขือพวงนะครับนี่นี่เก็บได้แล้วนี่ครับนี่ นี่งามเลยนี่ กินกับแจ่วแซ่บแล้วครับนี่ หรือว่าผู้ใดสิไปแกง <laughs> ก็ได้ครับนี่ดีครับ อันนี้นี่ บ่าวเซียมบอกแล้วว่า บ่าวเซียมบ่ได้ปลูกนี่ มันเกิดเองนี่นกนกมาปลูกไห้ <laughs> นกมาปลูกไห้ครับนี่ต้นนี่ ออกน้อยเก็บได้สองเทียแล้วเก็บได้เทียละครึ่งตะกร้า นี่ มันก็แดงสุริยานะครับนี่มะม่วงนี่ เอ้ยโมเมนต์ไอ้ขนุน <laughs> นี่ กำลังงามครับนี่มะละกอ มะละกอนี่เป็นพวกดำเนินครับนี่กำลังใหญ่ขึ้นมา นี่บ่าวเสียมเฮ็ดข้างไว้ครับนี่เฮ็ดข้างไว้ว่าเสี่ยวบอกทั่วมาลง ทั่วยาวครับนี่ ทั่วยาวกำลังเพาะไว้อยู่ ยังบ่เกิดเลย ว่าเสี่ยวทั่วมาลงเลยครับนี่ ตรงนี้ มันก็สิได้ย่อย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 ลงมานี่เนาะเขาก็จะได้เก็บเอานี่แหละ เลาะรั่วเลาะหยังเฮานี่ก็ นี่พุ่นครับหญ้านางครับเห็นบ่พุ่น เห็นบ่ อยากปั้นหญ้านางกินก็เอาไปปั้นสองสามใบก็ได้กินแล้วครับนี่น้ำสดๆของหญ้านางนี่ ใส่น้ำเย็นเข้าไปนี่ก็โอ้ยล้างลำไส้ให้เฮา ล้างสารพิษให้เฮาอย่างดีพุ่นแล้ว นี่ บ้านคุณแอมก็เพิ่นบ่ได้มาสนใจ <laughs> เพิ่นปล่อยถิ่มแล้ว เพิ่นมีแต่ประกาศขายนะทุกมื้อนี่ นี่ครับ กล้วยนี่มื้อวานนี่ก็ตัดให้ภรรยาไป สามเครือมั้งครับ ก็ได้ ขายนี่ กล้วย ออกมาอีก อย่างงามเลยพุ่นนี่ แปดเครือต้นนี้ เฮ้ยแปดหวีต้นนี้ ออกมา มันได้น้ำเด้บ่าวเซมมาหดน้ำมัน มันก็เลยได้น้ำได้หยังแต่กี้บ่าวเซมบ่ได้หดมันบ่เลยบ่ได้น้ำนี่มื้อนี้ที่มาเก็บไปยอดอันนี้อีกแล้วครับนี่ เนี่ยครับ นี่ก็ได้เงินนะครับนี่ปลูกไว้เห็นบ่ครับนี่บ่าวเซมปลูกไว้ ปลูกเลาะเลาะเลาะพุ่นปูนไปฮอดพุ่น ไว้นี่ เห็นบ่ มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้เด้อครับนี่เห็นบ่เฮ็ดไว้ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวบ่าวเซมมาตัดมื้อนี้ตัดเดี๋ยวมื้ออื่นให้แฟนเอาไปขาย ขายกับไปสะเดาน้ำปลาหวาน สะเดา สะเดา น้ำปลาหวานกับไอ้ ปลาดุกย่าง พี่น้องแซ่บครับที่บ่าวเซมกับภรรยาเฮ็ดขายอยู่ทุกมื้อนี่ ก็มีหลายอย่างครับขายหลายอย่างขายผลไม้รากไม้ขายของเฮานี่แหละกล้วยเก้ย นี่ครับมะม่วงครับ อันนี้ที่แรกบ่าวเซมบอกว่ามันเป็นมะม่วงอันนั้น มะม่วง ขายตึกนะ แม่นละบุนี่ บ่าวเซมก็เบิ่งบ่ฮู้ปานใด บ่ค่อยสันทัดเรื่อง <laughs> เรื่องมะม่วงอันนี้มันแม่นหรือเปล่าก็บ่รู้นะพี่น้องนะ ฝากพี่น้องตอบคอมเมนต์ให้บ่าวเซมแหน่ว่ามันเป็นมะม่วงอหย่างเนี่ยออกมาแบบนี้ นี่ ที่แรกบ่าวเซมว่าเป็นมะม่วงขายตึกแล้วล่ะ เพราะว่าภรรยาเพิ่นบอกว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นเอาเม็ดมันไอ้ ปักช้ำไว้มันก็เกิดขึ้นมานะ นี่ นี่อ่ะพี่น้อง บ่าวเซมได้บอกว่าเฮา เฮาก็สามารถที่จะเฮ็ดสร้างรายได้ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะถึงที่ได้น้อยเฮาก็ใส่แบบประหยัดใส่แบบพอเพียงครับ ถ้าได้หลายเฮาก็ใส่น้อยนั่นตัว เฮ็ดจังใดให้เฮาอยู่รอดเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงคือทางรอดบ่าวเซมว่าครับอีหลีครับ ใส่ ใส่ใจแบบประหยัดนะครับนี่จังซี่ก็ สามารถที่จะ ขายได้นี่ครับบ่าวเซมก็เลยเอาออกมาบ่นี่ นี่บ่าวเซมที่ขุดไปปลูกเลยนี่ ดินฟ้าครับนี่ เดี๋ยวปลูกเลาะรั่วพุ่นละมันมันเป็นรากมานะรากมาแล้วมันเกิด เกิดน้ำรากพวกนี้ไม่พวกนี้เกิดน้ำรากครับ เห็นบ่นี่อันนี้คือกันนี่ สะเดาคือกันครับนี่คุณ เกิดเกิดน้ำราก ไม่ บ่าวเซมก็มีหลายอย่างครับผมทั้งบุญทั้งบุญครับปลูกไม้ เนี่ย ก่อนก่อนที่เขา ที่ตัดสินใจปลูกอหย่างเนี่ยบ่าวเซมสิบอกเด้อว่า ตัดสินใจให้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องได้มาปลูกอีก หลายเที่ย เพราะว่า บ่าวเซม ปลูกไผ่ แล้วที่นี่ มันไป เลยรั้วเขา พอเลยรั้วเขาแล้วที่นี่ก็เลยกลายเป็นแบบต้องได้ตัดถิ่มจังซี่เพิ่นบ่ ตัดถิ่ม ถ้าผู้ใดมีที่ก็ปลูกห่างๆห่างๆรั้วนี่เด้อครับ นี่จังซี่ บักขามนี่ก็เก็บได้นะครับยอดบักขามนี่ก็สามารถที่จะเอาไปขายได้กันครับนี่ โอ้ยต้มไก่ใส่ใบบักขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ เนี่ยที่บ่าวเซมต้องมาผูกบักพร้าวใหม่เห็นบ่ครับนี่ ตามจริงอ่ะมันต้องต้นใหญ่ซ้ำกันได้กินน้อยคือจังต้นพุ่นแล้วนะครับปลูกตั้งแต่สี่ปีตั้งแต่ขุดสระพุ่น เนี่ยก็เลยต้องมาปลูกใหม่นี่นะบ่าวเซมก็เลยบอกว่าจัดระเบียบ แผนการในการที่เฮาที่เฮ็ดสวนน่ะ ดีๆครับ มันจังค่อยบ่ได้เสียของครับ มันต้องค่อยมาปลูกใหม่เห็นบ่ บ่าวเซมต้องได้มาปลูกใหม่เนี่ยพี่น้องมาปลูก ไอ้ กล้วยปลูกบักพร้าวใหม่จังซี่เอาจริงๆแล้วต้นไม้บ่าวเซมมันสิซ้ำพี่ดูตัว กันบ่าวเซมบ่ได้ปลูกไผ่เลาะข้าง นี่ นี่คือจังเสียเห็นบ่ เนี่ยมันก็ออกไปฮอดนอกรั้วเขานี่ครับนี่เห็นบ่ไผ่เนี่ย ออกนอกรั้วผลผลเสียนี่ครับนี่เดี๋ยวก็ตัดทิ่มนี่ครับเห็นบ่ ออกไปนอกรั้วเขาก็ไปบังไอ้นั่นขึ้นที่ ไปบังไอ้พืชพันธุ์ของเพิ่นนี่สวนเพิ่น ติดกันกับบ่าวเซมเพิ่นพูดสุดลูกหูลูกตาพี่น้องบ้านแถวนี้ สวนหลายแห้ง นี่ครับ ได้แดงสุริยาบ่าวเซมห่อไว้อุ้ยหน่วยหนึ่งเทิงผุนที่ได้มาห่อกันครับ แดงสุริยาคือกันครับเนี่ย อันนี้ท้องประเสริฐนี่น้อยๆครับท้องประเสริฐพันธุ์นี่น้อยๆ พันธุ์บ่ใหญ่ไหมนี่ครับ ท้องประเสริฐหน่วยบ่ใหญ่บันได เบิ่งนี่กำลังออกมาอีกอยู่ครับนี่ เห็นบ่ ลำต้นอันนี้ปลูกปลูกตั้งแต่ ตอน ซื้อที่มันนี่ครับนี่ สี่ปีแล้วเนี่ยสองต้นนั่น กับบักสะเดาเนี่ย สะเดาได้กินยอดได้กินดอกละสะเดา ปีนี้ออกยังจังเลยได้ขายยังจังเลยครับเฮ็ดน้ำปลาหวานสะเดา นี่พี่น้อง อืมห่อไว้นะครับหน่วยบักใหญ่เลยแดงสุริยาผมผมอยากได้พันธุ์ผมก็เลยมาตอนไว้อีก <laughs> เดี๋ยวสิตอนไว้อีกหลายมันมีกิ่งหลายกิ่งด้วยครับเดี๋ยวมาตอนเอา เบิ่ง ว่ามันที่ติดบ่ เราที่อยากได้พันธุ์ไปปลูกเวลาถมทีทั้งพุ่นนะ ถมทีทั้งหนาพุ่นที่ได้เอา ลงเนี่ย นี่แหละพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะปลูกอีหยังที่เฮา กินแล้วก็เหลือกินเฮาก็ได้ขายนี่ครับ สระจังซี่ก็มีปลาหลายอย่างเด้พี่น้อง ก็หอยจุ๊บยังมีเด้หอยจุ๊บ บ่าวเซมไอ้ อันนั้น บ่าวเซมเอาหอยมาถิ่มไว้ประมาณโลนึงมั้งได้กินหลายเที่ยแล้วบางเที่ยบางเที่ยไอ้อยากไปเฮ็ดบุญก็ งุ้มขึ้นมา ได้จักสิบยี่สิบหน่วยก็ไปปล่อยน้ำวัดจังซี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไอ้หอยหอยจุ๊บอะ บ่าวเซมไอ้เอามาต้มกินเรื่อยละ อยากกิน มันแซ่บกินกับส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเอามาแกงอ่อมก็ได้ แกงอ่อมก็แซ่บแกงใส่บักขี้เหล็กก็แซ่บครับบักขี้เหล็กเขาก็มีจังซี่ นี่มันนี่เดี๋ยวจะเอาแหนแดง แหนแดงครับนี่ ให้ปลากินครับเต็มแล้วนี่ เลี้ยงไว้แป๊บเดียวใหญ่ไว้แห้ง นี่ ใหญ่เต็มสระแล้ว ขุดไว้แค่ สามเมตรนั่นน่ะ กว้างเมตรนึงยาวสามเมตรนั่นนี่ ลึกก็ประมาณห้าสิบเซนแค่นั้นแหละบ่าวเซมบ่ได้อย่างมากมายเอาแค่เลี้ยงไปพอให้ปลากิน นี่อันนี้ก็ ภรรยาบอกอย่าขุดถิ่มเด้อเพิ่นว่า เพิ่นที่มาเก็บไปผัดไปบุนี่ <coughs> ผักขม <laughs> สุดยอดเลย ให้บ่าวเซมพาไปเบิ่งไอ้ นั่นครับ ที่ว่า บ่าวเซมเอามานี่บักพร้าวต้นนี้เรียบร้อยครับผม ด้วงกิน เรียบร้อยเลยเดี๋ยวบ่าวเซมที่มาตัดออกปลูกไหม ปลูกไอ้นั่นปลูกบัก บ่ปลูกขนุนกับที่ปลูก อ่าบักม่วง ที่บ่าวเซมมัก กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่พี่เข้ามาชมให้ชมให้บ่าวเซมเป็นกำลังใจให้บ่าวเซมได้เฮ็ดคลิป ออกให้เบิ่ง ขอบคุณขอบบุญหลายๆ ที่มาเบิ่ง ของบ่าวเซม บ่าวเซมสิพาไปเบิ่งไอ้ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ก็ตอนไว้ครับนี่ นี่ เดี๋ยวเพิ่น ออกห้าออกหยังแล้วที่ได้ย้ายเพิ่นไปอยู่หม่องใหม่ หม่องนี้มันบังต้นมะพร้าวต้นหยังเพิ่นต้องการแดดนะ มะละกอนี่ อึ๊บ นี่พี่น้อง เบิ่งดิล่ะ ไอ้ เต็มละ เอ้ย คุณเห็นปะ อุ้ยเต็มเลยพี่น้องคุณ เห็นปะ มีหอดลูกมันพุ่นแล้ว หลายไอ้หอยจุ๊บนะ ของบ่าวเซมบ่ ได้กินมันได้ดอกแต่ว่าก็ กินแน่อยู่นี่เห็นปะอยากเอาไปปล่อยเขาก็เอาเก็บไปเห็นปะครับนี่ เห็นปะ เต็มเลยเห็นปะ นี่ เอางาบอกเผาลงให้เขากินเพิ่นจับเพิ่นกินเพิ่นกินนะครับบักพร้าวนี่ บักพร้าวใบกล้วยนี่ครับ เพิ่นกิน นี่ ต้นนี้ก็ออกหน่วย ปีสองนี่แหละปีแรกบ่เป็นครับออกมากิ่งเดียวนี่ บ่เป็นปีนี้ออกมาโอ้ยังหลายเลย บักพร้าวผมนี่ ออกลูกดกแห้งปีนี้ ได้น่าจะประมาณสิบแซง ถูกทางอ่ะ สุดท้ายนี่บ่าวเซมก็กราบขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคนที่มาเบิ่งให้บ่าวเซมเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเซมบ้านสวน ได้เฮ็ดคลิปน้อยๆออกมาให้พี่น้องได้รับเบิ่งได้รับชม เนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุยืนยาวเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ